ต่อจากคลิปเมื่อวานหลังจากตามหาถ้วยกาแฟจะยาย มื้อนี้ก็สิมาค้นตู้เย็นเฮ็ดแนวกอกแนวกิน เมนูมื้อนี้ก็สิเป็นต้มยำปลาซาบะค้นหาตู้เย็นเหมือนเดิมยายก่อนจะไปทำกับข้าวเราก็ต้องมาค้นตู้เย็นก่อนเลย หลังจากได้วัตถุดิบเราก็ไปทำการล้างล้างให้มันสะอาดสะอาดเด้อยายล้างเห็ดให้มันเกลี้ยง หลังจากล้างเห็ดเสร็จเราก็ต้องมาเตรียมหอมมะเขือเทศตำพริกโขลกพริกไว้ใส่ขั้นตอนสุดท้ายหลังจากเตรียมวัตถุดิบเรียบร้อยแล้วเราก็ไปตั้งหม้อยายหม้อนี่ก็เป็นหม้อสมัยดึกดำบรรพ์เด้หม้อตั้งแต่ต้นตระกูลหม้อสมัยปู่ผีปู่ย่ามันจังขลังตั้งหม้อเสร็จเราก็ใส่เกลือใส่เครื่องต้มยำน้ำพริกต้มยำนี่ก็ไปหาซื้อมาบักขามเปียกก็ไปหาดอนเอาตามขั้นหัวจากนั้นก็ใส่รสดีผงอายิโนโมโตะใส่ปลาซาบะลงไปขั้นตอนนี้ไม่ต้องคนปลานะปล่อยให้น้ำมันเดือดฟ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 ดเลยยาเดือดเสร็จแล้วเราก็มาชิม ชิมได้รสชาติเสร็จเราก็ใส่เห็ดนางฟ้าลงไป หลังจากนั้นเราก็ใส่หอมหัวใหญ่ใส่บักเขือเทศผักชีโรยหน้ามีเท่าไหร่ก็ใส่ไปให้หมด ใส่ผักชีโรยหน้าเสร็จแล้วก็ทัพพีกดกดลงไปกินบาท กินข้าวเสร็จก็ขออนุญาตไปอาบน้ำล้างหน้าก่อนนะบ่แม่นล้างแต่หน้าเด้วันนี้อาบน้ำสระผมล้างด้วยคุณคอมเมนต์นี้มากๆเลย บอกว่าใช้ทุกวันมาร์กทุกวัน แนะนำว่าให้มาร์ก สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์นะคะ แต่ถ้าใครที่ไม่มาร์กก็แนะนำให้ใช้เป็นสบู่ล้างหน้าและสครับไปในตัวจ้า